그들에게 창을 겨눈 것을 후회하고 절망했다. 이젠 그 나약함을 벗어던질 것이다. 소중한 이들에게 속죄하며 이 힘으로 모두를 위해 싸우겠다.
안녕 안녕ครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้เซิร์ฟเวอร์เกาหลีมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ก็ขออภัยที่อย่างที่บอกไปผมทำอัปเดตข้ามสัปดาห์ไว้สัปดาห์นะฮะทีนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามกลับมานะครับอัปเดตให้มันถี่ถ้วนนะครับ ก็สัปดาห์นี้ eileene Myth Awake มาแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาดูกันว่าสกิลของนางเป็นอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวทดสอบ arena เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบไปซื้อหินนะครับเดี๋ยวเปลเลยนะแล้วเดี๋ยวรีบ awake นางแล้วก็จะมาทำคลิป PVP สนุกๆให้ชมแล้วกันมาดู skill กันก่อนนะครับว่า eileene Myth Awake มาเนี่ยเป็นอย่างไรใช้ 500 หิน Myth นะครับสำหรับ eileene นะเพิ่มเติมคือตอนนี้ไม่โชว์แก้มก้น signature แล้วนะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่าผิวยังช็อกโกแลตสวยงามเหมือนเดิม speed 26 นะฮะไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเป็นท่าสมดุลเหมือนเดิม skill ติดตัวมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือมี เทพเจ้าสายฟ้านะครับ <laughs> เอฟเฟกต์เทพเจ้าสายฟ้าปิกาจูตายเกิดเลือด 100%นะฮะแล้วก็มี Amplify Damage ก็คือเสริมพลังโจมตีกายภาพนะฮะ 100%ให้กับทั้งทีม ที่เด็ดมากคือมี ลดอัตราตอบโต้นะครับของฝั่งตรงข้ามลงถึง 60%เลยนะ เยอะมากๆเลยทีเดียว passive มีอะไรอีกนะครับ มีเกราะอมตะ 5 turn พร้อมกับเกราะเลือด 20%นะฮะ ก็คือ cap เลือดนะ 20%เหมือนเดิม พร้อมกับสถานะใหม่ครับท่านผู้ชม สถานะที่เรียกว่า ผมขอเรียกว่าสถานะเขมือบสถานะผิดปกติแล้วกัน เวลาที่ eileene โดนสถานะผิดปกติเนี่ย จะ เอามา heal ตัวเอง 4,000 นะฮะ อันนี้คือข้อดีเลย คือนางจะเอาสถานะผิดปกติที่นางโดนเนี่ย เอามา heal ตัวเอง 4,000 นะฮะ แต่สถานะจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีต้านสถานะติดตัวอยู่ ดังนั้นเนี่ยก็คือนางต้องรับสถานะเข้าไปจริงๆ นางถึงจะเขมือบมา heal ตัวเองได้ ประมาณนี้ ซึ่งกลายเป็นตัวต้านสถานะไปเลยอ่ะ ก็คือแทนที่จะโดนสถานะนางไม่ได้ต้านไม่ได้สะท้อน แต่นางโดนแล้วนางเขมือบเอาไปกินเป็นฮิวเลือดตัวเอง เจ๋งป่ะ <laughs> เป็นปิกาจูกินสถานะได้นะฮะ มีอะไรอีก Special Attack ของ eileene ทำอะไรได้ อีกอันนี้คือเด็ดมากเหมือนกัน เพราะว่าทุกๆครั้งนะครับที่ eileene โจมตีนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คือนางจะ ทำ damage นะครับ 200%ไปพร้อมๆกับ โจมตี fix damage 1,000 นะครับ ให้แก่ศัตรูทั้งหมดนะ 2,000 แล้วลดเกจ awake 30%ข้อเด็ดที่มันเด็ดคือมันลดเกจ awake ฝั่งตรงข้าม 30%ทุกครั้งที่มันตี Special Attack นั่นเอง โคตรบรมโคตรโหดนะครับตรงนี้โจมตี 200%ให้กับ 1 ตัวมั้ง อันนี้รู้สึกจะตัวเดียว แล้วก็ fix damage 2,000 1,002 ครั้งอ่ะให้กับทั้งทีม ลดเกจ awake ทั้งทีมนะครับ 30% รัวๆไปฮะ นี่คือ skill ติดตัว ของรัก option 3ทำอะไรได้ ของรัก option 3ของนางเนี่ย ทุกๆ ครั้งที่ใช้ skill ครบ 2 ครั้ง นางจะล้างสถานะผิดปกติให้กับทั้งทีมเลย กลายเป็นตัวล้างสถานะไปเลยนะครับ นอกจากจะเขมือบสถานะได้แล้ว ยังล้างสถานะให้เพื่อนได้อีกด้วยทุกๆ ครั้งที่ใช้ skill ครบ 2 นั่นเอง ต่อไปนะครับในส่วนของ item myth นะครับ item myth เนี่ยเดี๋ยวกันนะ item myth เนี่ยก็คือไอของไอเขาเรียกว่าไง ต้องบอกว่าไปดีstatus ของของรักแล้วกันนะครับ บวกอะไรบวกพลังโจมตีกับเลือดนะครับ โจมตี 200 กับเลือด 600 นั่นเอง มีอะไรอีก skill มาดู skill กันนะครับ ว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ ทั้ง 3 skill นะ ดูธรรมดาก่อน เอ้ยนางเปลี่ยนท่าฟาดว่ะ เออ ฟาดอย่างนี้ และอันนี้ เออท่าฟาดใหม่ดู special attack สิ เฮ้ย สวยมากเลยนะเนี่ย ขอช้าๆ ขอ slow-mo หน่อย ฮึบ เออ แล้วก็โอ้โหเอาหอกเหวี่ยงฟาดปุกิเข้าไป สวยงามนะฮะ skill ล่างกันก่อนครับ 100%นะฮะ รู้สึกอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ กี่เป้าวะ เป็น skill 100%ทั้งหมด 4 เป้าหมาย 3 ครั้งนะครับ ก็คือ 300%ไม่สนพลังป้องกันแล้วก็critical 100นะฮะ เป็น skill damage อะทะลุ def cri 100นะฮะ ทะลุ def cri 100 4เป้า 100% 3 ครั้งนะ ก็คือ 300%นั่นเองอ่ะอีกทีหนึ่งไปเลยปิกาจู แล้วมีมาเก๊กตอนจบด้วยนะ อ่ะ ต่อไป skill บนครับผม skill บนเป็น skill ที่มีพลังโจมตี 150% 2 ครั้งให้แก่ศัตรู 5 เป้านะแล้วก็ลด buff เป็นครั้ง 2 ครั้งทะลุ buff แล้วก็ใส่สถานะ 1 อย่าง ไม่ช็อตก็ชานะฮะ ถ้าเกิดอัพ skill level 46 เนี่ย จะทำให้ damage ของ skill นี้นะครับ เพิ่มขึ้นจาก 150%เป็น 170% 2 ครั้ง แรงมากนะ เพราะว่ามันรวมกันมันคือ 340% skill 5 เป้า ลด buff ที่เป็นครั้ง 2 ทะลุ buff ด้วย แล้วก็มีโอกาสติดสถานะผิดปกติ ไม่ช็อตก็ชา 2 turn พลังไฟฟ้าแสนโวลต์นะฮะ อ่ะ ต่อไปมาดู skill wave กันบ้างนะครับ skill wave เป็นการโจมตีสี่เป้าหมายเหมือนกันนะครับ ด้วย ด้วย fix damage 3,000 2 ครั้งก็คือ 6,000 เร่ง turn ทั้งหมด 4 turn แล้วก็ ทำ damage นะครับอีก นะครับเป็นทะลุ buff นะ 130% 2 ครั้งแก่ศัตรูที่เป็นธาตุไฟนะครับก็คือพวกดาบไขว้ ในกรณีที่อัพ skill level 50 นางจะโจมตีธาตุดินด้วยก็คือเน้นโจมตีธาตุดินกับไฟคือทุกคนน่ะโดน fix damage 6,000 แน่นอนนะครับแล้วก็โดนเร่ง4 turn เป็น skill 4 เป้านะ แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูที่โดนอ่ะเป็นธาตุดินอ่ะหรือธาตุไฟอ่ะ มันจะโดน 130% คูณ 2 เข้าไปอีกนะครับดังนั้นอันเนี้ย skill นี้ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเพราะว่ามีทั้ง damage ปกติแล้วก็เป็น fix damage ด้วยถ้าเป็นตัวเวทหรือว่าตัว support อาจจะโดนไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นธาตุไฟกับดินเนี่ยอย่างอีวานเนี่ยน่าจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเค โคตรเท่ดูครับคล้ายคลับคากับยูชินนะครับอันนี้ก็คือ skill ทั้งหมดของคุณแม่ eileene นะฮะเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าคืนนกเลเชลไปแล้วนะ เพื่อนตื่นมาแล้วนะครับก็คืนนกเพื่อนไปนะ <laughs> มันจะยืมมาขี่อยู่พักหนึ่งนะฮะในที่สุด eileene ก็กลับมาเป็น concept สายฟ้าหมดเลยนะอันนี้ก็คือในส่วนของ eileene นั่นเองซึ่งมาพร้อมกิจกรรมอะไรบ้างมีกิจกรรมกลางจอนะครับกิจกรรมกลางจอของ eileene นะฮะมีทั้งหมด6 quest ด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดครบเนี่ยจะได้เป็นใบ Seven Knights 1ใบซึ่งquest มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ quest กลางจอนะครับจะมีผจญภัย30 ครั้งมีลงดันท่าประจำวันครบ5ครั้งนะครับ guild war ครบ7ครั้งแล้วก็มีลงดันพิเจนพิเศษนะครับที่เป็นพวกมังกรขาวห้องทองลูมินัสเค้กข้าวเนี่ย5ครั้งนะครับแล้วก็มีกดรับของในสมาร์ทเซนาครบ7ครั้ง สุดท้ายคือผสมตัวละครขึ้น6ดาวนะครบ3ครั้งครับจะได้ 300,000 ทองด้านล่างทำครบ6อันนะฮะก็รับไปเลยนะครับ Seven Knights 4ดาวเลือกได้ด้วยนะเป็นใบเลือก Seven Knights 4ดาวสำหรับใครที่ eileene ยังไม่ครบก็ไปจัดกันนะครับอันนี้ถือว่าฟรีๆไปเลยนะ1ตัว ประมาณนี้สำหรับ quest กลางจอมีของมาขายด้วยนะฮะก็แน่นอนว่า eileene มานะครับ eileene ตัวละ300บาท3ตัวนะครับซื้อได้นะฮะของรักนะครับสุ่มได้นะครับ10อันหรือว่าจะเอา option top เลยที่เป็น option 3นะจะได้ไม่ต้องไปหากันก็900บาทนั่นเองนะฮะแล้วก็มีของแถมต่างๆมากมายนะครับก็อันนี้พวกเปิดแพ็คอะไรต่างๆก็มาซื้อได้นะครับราคา300วง300บาท150บาทอะไรอย่างนี้ อันนี้คือของขายถามว่ามีอะไรอีกนะครับสัปดาห์นี้นะจะมี login เข้าเกมทุกวันนะครับมีแจกของด้วยนะวันที่11ถึงวันที่17เลย ก็คือทุกวันนะมี gem Seven Knights Awake อุปกรณ์ Seven Knights Awake นะครับดังนั้นเนี่ย login ทุกวันนะมี eileene 6ดาวแจกวันที่14ด้วยแล้วก็มีตัวปลด skill ลูอา1ตัวรวมถึงมีประดับพิเศษ 1,777 วันแล้วก็มีธาตุลุง1ตัวคืออย่าลืมออนไลน์ทุกวันแล้วกันนะครับในช่วงตั้งแต่หลังวันอัปเดตเนี่ย11ถึง17นะท่านผู้ชม ต่อไป มี dungeon นะครับ eileene Myth Awake อยู่ตรงนี้นะก็ dungeon นี้นะครับก็มีทั้งหมด3ระดับด้วยกันก็มา3สาวนะ <laughs> แก๊งละ3สาวของเพื่อนนะ eileene Myth Awake กับเวเนซ่าแล้วก็เรเชลนะฮะ ซึ่ง dungeon ก็ถ้าเกิดลงครบ 3 ครั้งนะครับ จะได้แร่ตีบวก awake 2 ชิ้นหลังอัปเดตเนอะ มีกิจกรรมด้วยนะครับ การลงผจญภัยในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีโอกาสได้ไอ้เจ้า แร่ตีบวก แล้วก็เค้กสีชมพู มีโอกาส drop พีหน้าเรียอาโดย ID หนึ่งเนี่ยจะได้รับไม่เกิน 3 ใบ รวมถึงมีโอกาสได้ประดับพิเศษของ eileene 1วงด้วยนะฮะในการผจญภัย ลดราคา การ awake พวกอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะ
둘 중 하나는 죽을 때 까 지.
ลดราคาการ awake อุปกรณ์นะฮะ ใครที่จะกำลังจะ awake อุปกรณ์นะ สัปดาห์นี้ก็ราคามันก็จะถูกๆหน่อยๆนะ ราคามันก็ถูกเดี๋ยวทำไมมันเต็มไปหมดเลยวะ แป๊บนึงนะครับ ใครจะ awake อุปกรณ์สัปดาห์นี้นะครับ ก็มีลดราคา awake อุปกรณ์ แล้วก็ลดราคา awake gem ด้วย ต่อไปนะครับ เพิ่มโบนัสจากการซื้อทองด้วย ruby ใครจะไปกดทองนะครับตอนนี้ก็เป็นโบนัสอยู่นะครับ
한 말해 봐요. 다 있 어요.
500 ruby จะได้เท่าไหร่วะ 1 ล้านทองนะฮะ ประมาณนี้นะ มีอะไรอีก ขายแพ็คหิน Myth Awake เขารู้ว่าหินแล้วไม่พอนะครับ ใครที่เป็นปัญหาแบบเดียวกับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อนะฮะ ก็คือให้มาซื้อแพ็คนี้
나처럼 예쁜 물건이 많이 있 답니다.
ไหนวะ มันจะมีแพ็คหิน Myth Awake เดี๋ยวนะผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะมันหายไปไหนละ แพ็คหินนะฮะ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ
나처럼 예쁜 물건이 많이 있답니다. 아이템 좀 바꾸 셔야겠 다.
เดี๋ยวผมหาไม่เจอ มีแพ็คหิน Myth Awake อยู่นะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ <laughs> ไม่จะบอกพี่ก้องซื้อไปยัง เอ๊ะจำได้ว่ายังนะครับ นี่ ซื้อได้2ครั้ง ครั้งละ900 บาทนะฮะ ก็900 บาทจะได้200 หิน ซื้อ 1,800 บาทก็ได้ไปเลย400นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องจัด2แพ็คเลยนะ เพราะว่าหินไม่พอนั่นเอง แล้วก็มีแพ็กเกจ2019 นะครับ ไอของที่มันเป็น อะไรอะ แพ็กเกจของ อันนี้แพ็คใหม่ของ eileene ด้วยนะ มีแพ็คใหม่ด้วยนะ ซื้อครบ3แพ็คจะได้เป็นแถมเป็นออก้าใบเลือก6ดาว1ตัว ซึ่งมีออก้าด้วยนะครับ ลิงก์ก็แพ็คของ แพ็ค600แพ็คอันละ600 บาทนะ ใครที่อยากได้ ruby ราคาคุ้มค่าแล้วได้สุ่มประดับด้วยเนี่ยก็แพ็คละ600 กดได้นะครับ แพ็คเซอินนะ ฉลอง 2019มี resale ในส่วนของ costume ด้วย ใครที่ costume กำลังขาดหายนะสัปดาห์นี้นะครับ
빨 간색처럼 무 엇이 든 될 수 있 지.
resale costume นะครับ เยอะมากๆนะ
그래 서 아름다 운 거 란다.
90 ชุดด้วยกัน ใครอยากได้ชุดไหนนะครับ ที่กำลังขาดอยู่ก็ไปจัดมาเลยนะจ๊ะ ส่วน rate ของตัวละครสัปดาห์นี้จะเป็นทูตกับออก้านะฮะเปิดซะหน่อยนะครับเปิดซะหน่อยครับ ทูตเนี่ยเลเวลแม่งไม่ up สักทีหนึ่งนะ ผมก็เบื่อๆแล้วเหมือนกันนะ42มาชาติเสร็จแล้วนะครับ เปิดไม่เคยจะได้เลยนะ rate แม่งโหดเหี้ยมากนะเซิร์ฟเกาหลีว่าเซิร์ฟเอเชีย คุณพ่อซิเวต้าแม่งโหดนะ อีนี่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ และรีโป้มึงมาทุก stream เลยนะครับ ยังตามตอแยกูไม่เลิกนะ จากเอเชีย global new world จะยันมาเกาหลีมึงก็ยังตามหลอกหลอนกูไม่เลิกนะพี่โป้นะ เพลาๆหน่อยก็ได้นะพี่นะ ผมเบื่อพี่แล้วนะ มิโฮะนะครับมิโซะก็มานะฮะแต่ว่าตัวใน rate ไม่ออกเลยนะครับไม่รู้จะมี rate มาทำอ้อยอะไรนะครับเซิร์ฟนี้นะฮะไม่เคยจะตรง rate เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะเอาบทเยอะแล้วกูสัตว์เลี้ยงครับจะเป็นยูกับผ้าอนามัยนะฮะวินดี้นั่นเองประมาณนี้สำหรับทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะฮะ อ๋อแล้วก็ Awake eileene นะฮะจะได้หิน Awake คืนนะเว้ยหิน Awake Myth อะคืน50ก็คือสุดท้ายเนี่ยใช้500ใช่ไหมเราได้คืน50แล้วก็ถ้าเกิดตีบวก1ให้ eileene เนี่ย ติดนะครับจะได้รับตัวตีบวก2ดาว1ตัวด้วยนะฮะประมาณนี้ทั้งหมดแล้วสำหรับอัปเดตในสัปดาห์นี้
소중한 것들은
สำหรับ meta เปลี่ยนหรือยังเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า meta เปลี่ยนเป็นอย่างไรบ้างที่1นะครับก็เอา eileene มาลงแล้ว
나약함을 벗어나
เรียบร้อยนะฮะเดโลนยังอยู่
너희들을 위해 싸운다.
ออก้ายังอยู่ ทูตก็ยังอยู่ทูตน่าจะยังเป็นตัวแทนโจมตีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะมีการไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนตัวแทนตอบโต้เนี่ยเป็นหมายความว่าตัวตอบโต้สูงสุดเนี่ยเป็น eileene หรือเปล่านะแล้วก็สัตว์เลี้ยงยังใส่เป็นเจ้ายู Awake เหมือนเดิมนะออก้าก็ยังเป็นตัว buff damage เช่นเดิมนะครับพร้อมๆกับเอมิเลียที่เป็นตัว buff damage แล้วก็ ต้านสถานะด้วยประมาณนี้สำหรับ meta นะปัจจุบันอันนี้คือทีม speed นะ ทีมถึกเท่าที่ดูไม่เห็นนะครับไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะเห็นแต่ทีม speed แล้วเนื่องจากว่า ทีมถึกเนี่ยมันไต่ได้ก็จริงแต่ว่ามันไต่ช้าแล้วพอ eileene มาเนี่ย damage มันพุ่งพล่านมาก ทีมถึกไม่น่าจะยืนไหวแล้วนะครับในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วอาจจะยังพอยืนไหวในเซน่าครับแต่สัปดาห์นี้อาจจะลำบากสักนิดหนึ่ง meta เปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้เป็นทีม speed เหมือนกันหมดเลยยังไม่มีใครคิดทีมแก้ทางมาอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคิดว่าคงไม่มีใครทนเล่น meta All Star แบบนี้ไปได้นานเท่าไหร่นะเกาหลีเขาจะชอบเอาตัวเก่าๆเนี่ยกลับมาคิดแก้ทางเดี๋ยวต้องมาดูครับว่ามีตัวอะไรจะมาแก้ทาง meta ทีมได้หรือเปล่า ยังไงวันนี้ก็แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปอัปเดตสำหรับเอ้ยเดี๋ยวก่อน ยังไม่จากกันขออภัย เกือบลืมไปเรื่องหนึ่งผมต้องพาไปดูเนื้อเรื่องก่อนเว้ย คือมันพีคมากนะฮะตอนแรกคือแบบ ดูไปเสร็จปุ๊บนี่มันในที่สุดเรือลำใหม่ของพวกเราเนี่ยเรือที่เราชงกันมานานนะครับมันมาแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูที่ห้องโนโฮเลยนะฮะโอ้โหเรือนี้นี่คือเด็ดจริงนะครับบทที่11ครับไปดูกันครับ
얼마 전 에
นี่ครับผม
아 기 용들이 태어났거든? 보러가 알을 제대로 돌. 하지만
저런.
คือ eileene อะแวะมาหาไอเจฟเว้ย
응.
คือเรื่องมันแบบ
휴약 되어 있 는 건
คืออีเจฟนั่งเลี้ยงมังกรอยู่
병원이 아니 야?
แล้วไอรีนก็แวะมาหา เนี่ยแล้วก็คุยเจาะแจ๊ะเจาะแจกันอุ้ยเขินเว้ย
이번엔
นะฮะ
그렇지 않아.
แล้วก็มีจีบกันนะฮะคุยกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวที่หาเดี๋ยวมีช็อตหนึ่งฮามากนะฮะ
세계를 구해.
คุยกันไปคุยกันมานะครับเริ่มขยับตัวเข้าหากันนะครับ
영감이 그러시 니
โอ้โห eileene ถึงกับร้องไห้นะฮะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แล้วจู่ๆก็มีคนมาครับ
오빠!
โอป้า
못 참겠다. <laughs> eileene, 너 얼굴이 팥죽색이야.
เอ้ยน้องสาวมันมองผู้ชายเหรอ
팥죽?
ฮะมองผู้ชายเหรอทำไมพี่พูดแบบนั้น
내 얼굴이?
내 동생은 최고의 여장 부가 된 줄만 알았 더 니
เอ้ยไม่ต้องเขินไปหรอกนะพี่เข้าใจเด็กมังกรนี่มันน่ารักใช่ไหมล่ะถึงจะไม่เท่
새빨 개졌 네.
그만 두지 못해?
ชะมัดเหมือนพี่ก็เถอะ พี่อย่านะ
네가 화내니까 제 이브가 겁먹 다.
เฮ้ยจะมาจีบน้องข้าเนี่ย ต้องผ่านข้าไปก่อนนะเว้ยเจฟ
아니, 제이브, 이건...
เอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นกับเจฟสิพี่ชาย
그게 아니야. 무언가 이쪽으로.
เอาละครับแต่ว่าในระหว่างที่กำลังจอแจจอแจกันนะครับก็มีมังกรโบราณตื่นขึ้นนะฮะ ทั้งสามก็เลยต้องไปช่วยต่อสู้ด้วยกัน เขาก็ไปสู้กันนะฮะจอสั่นกันไป
진짜 끄떡도 안 하잖아.
คือช่วงนี้มันมีมังกรโบราณตื่นนะตั้งแต่ตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันไม่ใช่มังกรยุคนี้เป็นมังกรโบราณที่ตอนแรกตื่นมาแล้วก็มาทำโลกวุ่นวายนะมังกรโบราณเนี่ยไม่เหมือนมังกรที่เจฟเลี้ยงนะ คนละมังกรคนละแก๊งกัน พวกนี้เกลียดมนุษย์นะครับเหมือนมังกรตอนแรกที่ก่อนเจฟ awake อะที่จะมาเอาพลังราชามังกรนะ
끼지 마! 누가 너 같은 놈한테 이 힘을 넘기겠냐?
แล้วก็นี่ครับเป็นครั้งแรกที่สองพี่น้องได้สู้ด้วยกันด้วยนะ ที่เด็ดคือ eileene ยังโชว์แก้มก้นอยู่เหมือนเดิมนะครับแก้มก้น signature นะครับสังเกตดีๆนะฮะกูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงยังต้อง
도 대체 그 본능 이라는 게 뭐길래
วาดอะไรแบบมุมกล้องแบบนี้นะฮะ
이렇게까지 나온 거 야?
ตั้งแต่ตอน ไปเจอออลลี่ก็แย่งซีนเขาไปแล้วนะตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้จะ service กันไปไหนนะครับสำหรับคุณแม่นมช็อกโกแลตของเรา มังกรก็บ่นๆไปนะฮะ เดี๋ยวไว้ไปให้เพื่อนที่แปลเกาหลีเล่าให้ฟังให้หมดนะครับเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังอีกทีนึงนะ อันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังว่าแบบ eileene มาจีบเจมนะซึ่งมันน่าจะสอดคล้องกันกับ Seven Knights 2ที่ไอตัวละครหลักเนี่ยเป็นลูกรู้สึกจะเป็นลูกของ eileene ซึ่งคนเป็นพ่อน่าจะเป็นเจฟนะฮะอันนี้น่าสนใจมากว่ามันน่ามีความเป็นไปได้จากตรงนี้แหละเพราะ Seven Knights 2เนี่ยใกล้จะเปิดตัวใช่ไหมครับภายในปีนี้แล้วเขาก็เลยเหมือนเปิดเผยเรื่องราวของ Seven Knights 1ที่มันดูใกล้เคียงออกมาคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้เดานะฮะ
제이브, 괜찮아?
진짜 뭐지? 왜 권능의 힘이 먹히지 않는 거지?
อีเจฟแบบเสียงแบบจะตายแล้ว
뭐가 뭔지 모르겠지만 일단 최악의 상황이라는 거지.
다시 온다. 둘 다 조심해!
รวมพลังกัน
제이브, eileene이 다치면 가만 안 둔다.
마! 아일린은 내가 지켜줄 테니까! 오빠! 제이브!
พี่ชาย <laughs> โอป้า
손에 힘이 들어가질 않아. 이대로
โคตรฮาเลยว่ะ
난 못.
<laughs> ทำไมกูดูแล้วขำวะ
이건...
저건
เนื้อเรื่องกำลังดราม่าแต่เราดูแล้วขำ
창을 제대로 쳐봐!
하지만
อุ้ยโอ้โหโอ้ยโดนตบตูดไปหนึ่งทีกับไฟช็อต
언제까지 도망만 칠 셈이야? 너는 할 수 있어. 일어나!
안 돼! 둘 다 도망쳐!
อันเจไม่นะ เฮ้ยโดนกระทืบหมดนะฮะ
제이브!
แล้วนั่นแหละครับนี่คือจุดกำเนิดของ ปิกาจูเทพเจ้าสายฟ้า eileene นั่นเอง
나는 여명의 용병단의 단장이자 보디나의 여제로서
เพื่อปกป้องผัวใน
모두를 지키기 위해
อนาคตของกู เพื่อปกป้อง
강해져야만
ความเกรียนของพี่ชาย
어느새 힘은 나를 지배했고
และเพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย
모두에게 상처를 주고
เพื่อปกป้องสันติภาพของโลก
멍청하고 나약한 자신을 외면하며
ปิกาจูผู้แสนน่ารักและทรงเสน่ห์
두려움을 핑계삼아
ก้นสายฟ้าในตำนาน ข้าคือ
하지만
eileene นมช็อกโกแลตยังไงล่ะล่าล่า
맞아.
มาแล้วนะฮะก็นี่คือต้นกำเนิดของ
도망친다고
Myth Awake ของเทพเจ้าสายฟ้า eileene นะฮะ
해결되는 일은 없었어.
กูเล่าซะเสียเลยนะก็ เอาเป็นว่า
난 다시 일어나야만 해.
ประมาณนี้นะครับ
내가 상처 주었던 이들에게 속죄하기 위해서 이번엔
นี่ลืมตาขึ้นมาด้วยตาสองสี
소중한 것들을
เบิกเนตรแล้วมี กระพริบตาหนึ่งทีแป๊บๆ
지켜내기 위해.
เรียกว่าผ่าจอแทบพัง ประมาณนี้จบกันไปสำหรับเนื้อเรื่องบทล่าสุดเดี๋ยวอย่างที่บอก ไปอ่านเนื้อเรื่องแบบสรุปครบเมื่อไหร่เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งที่แน่ๆคือ eileene อะแวะมาหาเจฟนะครับอันนี้แล้วก็คุยแบบกระหนุ่งกระดิ่งกันนะฮะ น่ารักดีนะแล้วก็มีไอ้ข่าวมาเสือกนะ <laughs> โคตรพี่ชายสุดเกรียนเลยยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปอัปเดต patch กับ Seven Knights เซิร์ฟเวอร์เกาหลีในสัปดาห์หน้าไปละบ๊ายบายฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะ